อี พี นี้นะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปทานอาหารอิตาลีแท้ๆนะครับโดยเชฟอิตาลีนะครับไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าพาสต้านะครับที่ทำแป้งแบบโฮมเมดนะครับแล้วก็ใช้วัตถุดิบนะครับจากอิตาลีเลยนะครับรวมถึงนะครับบรรยากาศดีๆใจกลางเมืองสุขุมวิทนะครับแล้วก็มีถังไวน์แบบชิคๆ cool ๆนะครับใน อี พี นี้กับโรงแรมเรดิสันบลูพลาซ่ากรุงเทพ เดินทางนะครับมาโรงแรมเรดิสันบลูพลาซ่านะครับนั่นง่ายๆแสนง่ายนะครับนั่งรถไฟฟ้านะครับจากสถานีสนามกีฬาหรือสยามก็ได้นะครับมาแป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาทีนะครับจะมาลงสถานีพร้อมพงษ์หรืออโศกก็ได้นะครับแล้วก็แถวแถวละแวกนั้นนะครับสุขุมวิทเนี่ยก็จะมีห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันด้วยนะครับแล้วก็บรรยากาศแบบใจกลางเมืองเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมมา อยู่ที่ถนนถนนสุขุมวิทนะครับลงจากรถไฟฟ้าสถานีอโศกนะฮะเดินมานิดนึงนะครับและด้านหน้าของเราเนี่ยครับก็คือโรงแรมริเดสันบลูนะครับพลาซ่ากรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกัน
เข้ามาบรรยากาศด้านในครับของโรงแรมเรดิสันบลูพลาซ่ากรุงเทพนะครับอยากจะบอกว่าหรูหรามาห้าวมากนะครับเรามุ่งหน้ากดลิฟต์ไปที่ชั้น ยี่สิบแปด นะครับไปเจอห้องอาหาร Attico ครับพอเราขึ้นมาที่ชั้น ยี่สิบแปด ของโรงแรมเรดิสันบลูนะครับอยากจะบอกว่าบรรยากาศคืออินมากนะครับไม่ว่าจะเป็นผนังอิฐนะครับรวมถึงการตั้งถังไวน์นะครับเรียงรายกันทำให้เราอินกับบรรยากาศที่เป็นความอิตาลีมากๆนะครับแล้วก็จะมีเรื่องราวประวัติต่างๆรวมถึงวิวเมืองนะครับคือจะบอกว่าสุดจริงชั้น ยี่สิบแปด เนี่ยพาโนรามามากๆเลยครับโดยบรรยากาศของห้องอาหารใน Attico นะครับเขาจัดบรรยากาศนะครับให้เหมือนบรรยากาศของความเป็นอิตาลีนะครับแบบครอบครัวอิตาลีนะครับเหมือนเรามาทานอาหารบ้านของคนที่เป็นอิตาลีจริงๆนะครับเขาเลยใช้คำว่า Mamma Mia นะครับก็คือจะเป็นแบบกิมมิคนะครับของทางเขานะครับแล้วก็มีการจัดตกแต่งต่างๆนะครับทำให้เราแบบรู้สึกว่าโรแมนติกมากนะครับไม่ว่าใครที่จะมาทานอาหารปกติจะมาปาร์ตี้ก็ตามนะครับหรือจะมาคู่รักเนี่ยอยากจะบอกว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆครับบรรยากาศโดยรอบนะครับก็จะมีการตกแต่งนะครับนำเส้นพาสต้าจริงๆที่ทำแบบโฮมเมดมาโชว์นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งพิซซ่าและพาสต้าพาสต้าที่นี่ครับเขาเป็นแอนตี้พาสต้านะครับแล้วก็จะมีรสชาติพาสต้าที่แนะนำอย่างเช่นพาสต้าครีมโคคัสชีสนะครับรวมถึงทรัฟเฟิลด้วยครับนี่ขนาดบรรยากาศนะครับทำให้เราอินกับบรรยากาศของความอิตาลีนะครับก็อิ่มเอิบนะครับการที่แบบเราจะต้องทานอาหารอิตาลีนะฮะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศมาเมืองอิตาลีแท้ๆยังไงอย่างนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมมุมต่างๆนะครับของห้องอาหาร Attico นะฮะจะบอกว่าเขาจัดมุมได้อย่างเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายปาตรงปาร์ตี้นะครับหรือจะมานั่งแบบสวีทกันนะครับแล้วก็ชมวิวเมืองแบบพาโนรามานะครับก็สุดจริงๆครับและก็แน่นอนนะครับเราขึ้นมาชั้น ยี่สิบแปด ของห้องอาหาร Attico นะครับเราต้องทานอาหารฝีมือเชฟจริงๆครับจากอิตาลีนะครับนั่นคือเชฟเดลิโก ซักเคนะครับซึ่งมีประสบการณ์ทำอาหารอิตาลีมากกว่า สิบสอง ปีเลยนะครับ และก็นี่นะครับหน้าตาของเมนูนะครับที่เชฟรังสรรค์เมนูมาให้เราทานแบบจัดเต็มมากๆนะครับคือเยอะมากไม่รู้จะทานหมดหรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นพิซซ่านะครับรวมถึงนะครับพาสต้าต่างๆแล้วก็จะมีของทานเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็น meatball นะครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับเรียกได้ว่าบรรยากาศของห้องอาหาร Attico นะฮะแล้วก็อาหารเนี่ยคืออร่อยและก็สุดจริงๆครับ มาถึงตอนนี้นะครับเพื่อนๆที่ชมอยู่นะครับแล้วก็อยากจะมาตามรอยกันนะครับอยากจะบอกว่าห้องอาหาร Attico นะครับที่โรงแรมเรดิสันบลูเนี่ยครับเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะครับตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง ห้าทุ่มนะครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยฮะเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึง ห้าทุ่มนะครับถ้าใครที่จะมาสำรองที่นั่งครับก็สามารถติดต่อได้ที่โรงแรมเรดิสันบลูนะครับกับห้องอาหาร Attico ครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือความอร่อยนะครับของห้องอาหารอิตาลีนะครับ Attico นะครับที่โรงแรม Radisson Blu Plaza กรุงเทพนะครับก็จะเรียกว่าอร่อยจริงๆนะครับแล้วก็เป็นต้นฉบับแท้ๆนะครับจากอิตาลีนะครับทำโดยเชฟอิตาลีที่มากประสบการณ์มากกว่า สิบสอง ปีนะครับใครที่จะจะทานอาหารอิตาลีแท้ๆนะครับหรืออยากจะมาดินเนอร์อยากจะสังสรรค์กับกลุ่ม the gang นะครับห้องอาหาร Attico ที่โรงแรม Radisson Blu นะฮะอยากจะบอกว่าตอบโจทย์คุณผู้ชมมากๆนะครับอาหารอร่อยวิวดีนะครับแนะนำมากๆเลยครับ
หลังจากที่เราได้ทานนะครับห้องอาหาร Attico นะครับที่โรงแรมเรดิสันบลูนะครับที่สุขุมวิทตรงนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น ยี่สิบแปด นะครับเป็นบรรยากาศแบบ rooftop นะครับคือเห็นวิวแบบวิวเมืองได้แบบสวยงามมากนะฮะแล้วก็อาหารนะครับก็อร่อยทุกเมนูนะครับจาก footage ที่เราส่งให้เพื่อนๆดูนะใครที่อยากจะแบบโรแมนติกนะครับมากินปาตรงปาร์ตี้นะครับหรือจะทำให้มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษของคุณนะครับที่โรงแรมเอดิสันบลูนะครับที่นี่นะครับกับห้องอาหารที่แบบสุดหรูนะครับแล้วก็อยู่ชั้น ยี่สิบแปด เนี่ยตอบโจทย์กับทุกท่านมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยว อี พี นี้นะครับประมาณนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครที่อยากจะติดตามเรานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับช่องชิวชีวาด้วยครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับรักษาสุขภาพด้วยครับทุกคนบ๊ายบาย